ไอ้ช็อกเกอร์ตัวเนี้ยไอ้ช็อกเกอร์เนี่ย
ดวงไม่ดีนะมึง
อ่าดวงไม่ดีแล้วเพราะตัวอื่น สวยแล้วไอ้ช็อกเกอร์มึง ถือว่ากินไม่จัดนะครับ
เนี่ยแล้วอยู่รอบเย็นมาได้ได้ดีนี่เนี่ย
เอาละครับเหยื่อ สูตรละตู้ หมายแรกหมายแรกครับ นี่
แว้น
ไม่แว้นแล้วตัวกำลังนี่เลยนะตู้
มีมีมีนั่นไว้
ไซโลเลยครับตัวนี้ ไม่รู้ครับ
กลุ่มมิตรภาพแม่น้ำน้อย ผมก็อยู่ในกลุ่มด้วยแต่ผมไม่ค่อย เขา มันกลุ่มไลน์มั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับกลับมาพบกับ ผมน้าแมวนะครับ แล้วก็น้าตู่นะครับ วันนี้มาทำคลิปอยู่ที่แม่น้ำน้อยนะครับ เป็นหมายธรรมชาติครับ หมายตกฟรีนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาตกปลาม้ากับปลาตะโกกนะครับ ก็วันนี้จะมาเทสเหยื่อของน้าตู่ด้วยครับ คิดค้นกันอยู่เมื่อวานเมื่อวันก่อน <laughs> ก็ตีไปไม้แรกได้ตะโกกว่าตึงตัวแล้วครับผม ก็ ฝาก ติดตามผลงานกันด้วยครับ ว่าวันนี้ จะได้ปลากี่ตัวนะครับ แล้วก็ปลาอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ต่ำหน่อยต่ำหน่อยตู่ต่ำหน่อยอ่าครับ โอเคไปเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ
กันมันพังเฉย แต่ว่าตกลงน้ำปุ๊บมันก็หลุดออกมาเอง ห้อยไปบางทีแม่งขึ้นมาเกินอยู่มันเนี่ย ถ้าไม่ไม่ไม่นั่นไว้อะ
แล้ว
เนี่ยกำลังน่ารัก
<laughs> ผักก็มาครับ แต่ก็ ยังตกต่อครับ นี่ครับตะโกก ไซส์โลเลยครับตัวนี้ สวยงามมาก อะไรครับคันกุ้งมีอาการครับ อยู่ไหมน่าจะอยู่ไหม ไม่อยู่เหรอ
กินนะมันระแวง
ลากวิ่งปี๊ดเลย มันยังไงวะ
สมัยก่อนกลืนอย่างเดียว
แล้วอะไรดึงลอกวิ่งปี๊ด โอ้งับ
มี มีรอยกัดไหม
มีกัดเบาๆกัดแค่พอยุบยุบกัดไม่แรงเท่าไหร่
อืม
แต่กุ้งตายละเรียบร้อย
ขย่ำ
ตาย
มีนหลงมามาเที่ยวหานะครับนหลง
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> กล้องอยู่ที่คอครับ
ครับผม
เมื่อคืนผมขายดีมาก อ่ะ เอาอีกแล้ว อ้าวไม่กินเหรอ ปลายังไงนี่ ตักมาจากโอ่งสะอาดสะอาด
กินลอกออกแป๊บเลยนะเมื่อกี้ แฮวครับ หลุด
ผมเหรอ แล้วกัดทิ้งหมด ไม่อยู่
อยู่อยู่ตัวไม่ใหญ่
เหรอ
ก็ติดอะไรไม่รู้ตู้
รถว่ามันตื้น ผมตีหน่อยเดียว
แตก
กัดไหม ปากเขี้ยวที่ไหน
กัดหัวแตกครับปลาปลาม้ากัดหัวกุ้ง เอาแล้วครับแล้วตู ผมกดกล้องไม่ทันตอนวัด ปลาม้าปะครับแล้วตู
โกง
อ๋อตะโกกคันตะก้อครับ
ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
รอมานาน
ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่แน่ใจ
มันมีตะพักเขาว่ามันมีตะพักนะครับเป็นร่องน้ำ ต้องงัดๆหน่อย หมายนี้นะครับ
หมาเปล่าเป่ากิ้วเลยหลุดไปแล้วมั้ง เหยื่อก็เหยื่อเรา เขาได้เราไม่ได้
อ่า
แว้น
ไม่เป็นแล้วตัวกำลังนี่เลยนะตู่ ตัวกำลังสวย อ่า อ่าครับผมตอนนี้ เพื่อนๆเห็นผักไหมครับ ผักมาแน่นคลองแม่น้ำน้อยแล้วอ่าแน่นตรงปากคลองแม่น้ำน้อยนะครับ ทีนี้ลมมันก็พัดพัดเข้ามานี่ พัดเข้ามาแล้วนี้ผักมันไหลไม่ทันนะครับ แล้ว ผักช่วงเนี้ย ก็โดนลมตลบพัดเข้ามาหาตัวเรามาหาหน้ากล้องนะครับ ปัญหาก็คือเราอาจจะต้องได้กลับ ไวหน่อยนะครับทริปนี้ เพราะผักมันพัดเข้ามานี่มันก็จะมาโดน หน้าเบ็ดเรา ก็ จะมานั่งอยู่สองชั่วโมงครับได้ตะโกกสี่ตัวแล้วครับตอนนี้ของผม สามตัว นักโกนักตู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ลมแรงมากครับตอนนี้
อาจจะตายไป
ให้ดู ให้ดูกอไผ่ ไหวเลยนะฮะลมแรงมากวันนี้ ไผ่ลู่ลมเลยครับ ถ้าเพื่อนสนใจจะมาหมายนี้ก็มาได้เลยนะครับมีร่มทั้งวันนะฮะ จอดรถบนถนนนะครับแล้วก็เดินลงมาตรงนี้เลยนะครับ อ่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงลอกแป๊ดนะครับ ประตูมาวัดแล้วครับเดี๋ยวดูปลาอะไร น่าจะตะโกกนะ
มันอยู่เปล่าวะเนี่ย มันมันเบาจังวะ มองดูวะ มันจะแว้นจัดเลยมั้ง
อ่า
แว้นจริงๆ
<laughs>
แว้นจัดเลย
อืม หลายๆตัวก็ เอาไปเล่สับทำ ทอดมัน
งู
ก็ไม่เล็กนะนะตู
ใส่นี่แหละ
ครับไตกำลัง
ใส่
เอาดิ
เอาเลยครับเอาเลย
เขาทำคลิป ไม่
เหยื่อก็เหยื่อผมอะกินแต่ของน้องแมว เหยื่อก็ผม
เอางี้เลยเหรอ
เออเหยื่อผมผมผมเหยื่อผมอะผมเป็นคนทำอะ ตีนะแมวกินผมไม่กินอะ
เอ้ยไม่ต้องแอ่งไหม
ไม่ตรงแอ่ง
เอาบางทีเหยื่อถังเดียวกันจริงนะตู่
ก็เหยื่อผมผมเป็นคนทำมาแหละ
บางคนบางคน ได้บางคนบางคนไม่ได้นะ เหยื่อถังเดียวกันแท้ๆนี่เลย โอ้โหตัว
ดึงลอกนั่นเลยตัวไม่ใหญ่ว้า
โอ้ใหญ่อยู่ท้องเหลืองเลยโชว์กล้องนะครับ
โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
อ่านั่นไง สวยงามครับสวยงาม
เยี่ยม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 ของน้าแมวนะแมวอย่างตัวตัวคันนึงอยู่
เสร็จแล้วก็ต้องไปซื้อคันใหม่ซื้อลอกใหม่ต้องไปเสียเงินอีกเนี่ยนี่กลัวตรงนี้ก็เลยคิดว่าอายุก็เยอะแล้วพอแค่นี้พอ
แต่ผม แต่ผมดวงดีอย่างผมได้ถูก ผมซื้อมือสองมั่งอะไรมั่งครับพอดีเขาก็เอาให้มั่ง แต่ผมแท้แต่ มีบิ๊กเกมตัวหนึ่งที่เป็นอาบูแล้วกับ ตัวเก่าตัวหนึ่ง
เพื่อนผมมาบอก
นอกนั้นโอมาโต้
เพื่อนผมบอกว่าไอ้เพื่อนเอ้ยมึงเล่นแล้วมึงจะติดใจ <laughs> ว่ะ
เอาจริงๆนะแล้วตู้เล่นแล้วจะติดใจจริงๆแล้วตีของเขาจะฟู่วะเนี่ย ก็พวกยกมาให้ทั้งหมดเลยอ่ะคันเนี่ยขนาดเลยอ่ะแล้วก็เป็นอาบูอ่ะ ให้ผมเอามาไว้ที่บ้านเลยอ่ะ ให้ผมมาหัดตีอ่ะ ผมก็จริงๆกันผมก็ฟ้าไปคันนึง ลงแม่น้ำเลยเหมือนกัน หัดตีตรงนั้นเนี่ย พูดไหมเนี่ย
ลองดูครับ ไม่ฟูหรอกตะหลงตีเล่นเคยเล่นแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ตีไกลปะ
ไกลครับ
โอ้น้ำแมวตีไกลกว่านี้เยอะ
เยอะไม่กล้าตีกลัวเขาฟู
อยู่แล้วล่ะ
กุ้งวะน่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ยอมน้อยหน้าเลยพอเอาเราของเราเอาขึ้นปุ๊บ
นี่ น้าแมวบอกเมียเพิ่งกลับเลยเนี่ยปลาเริ่มกินแล้วเนี่ย
กินเลยอะ นั่นไง อยู่แล้วคันโค้งๆ ตัวใหญ่เนี่ย
แมวเพิ่งกลับเดียวเนี่ยบอกเมีย <laughs> ปลาเริ่มกินแล้ว ผมจำได้เลยที่เนี่ยผมตอนเด็กๆอ่ะผมมานั่งนั่งดูเขาตก นั่งตรงนู้นอ่ะตรงก่อนมุมนู้นอ่ะกอไผ่อ่ะ
ครับ
โหปลาเข้ากินดีมากเลย แล้วเราก็ไม่เป็นงั้นเนี่ยมานั่งดู เขาตกนั่งดูอะไรเงี้ยได้กันนะ จะทำเขาไม่ได้ คือว่าเราไม่มีตู้เดียวไม่มีอะไรก็มั่วๆเด็กๆเด็กๆเนาะ
คันคันนี้มาจากประเทศนอกด้วยนะครับคันนี้ไม่มีขายในไทยนะครับ
<laughs> ขับมาจากไต้หวัน
Made in ไต้หวันนะครับ
ได้ว่านะ
คันได้ว่าด้วย
ได้ว่าโบราณอะสามสิบกว่าปี
หายาก
สามสิบกว่าปี
คันเนี่ย
ก็โคนนะเท่ากับด้ามจับเลย
ก็ลอยลอยขึ้นฟ้าอะไรมันลอยลงมานะ
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กาวอ่ะ
ปากกาเห็นแล้วดำๆเมื่อกี้
มันลอยอะนะนะ
โอ้ปากกา
ไม่สวยด้วย
กะ
เกอร์บอกวะ
นะตู้
กาหรือช็อกเกอร์ปะเอ่อนะตู
ก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
กูจะเป็นช็อกเกอร์จังเลยวะเนี่ย ปากกามันตูมไปแล้วอ่ะปากกาช็อกเกอร์ว่ะ
ใช่
ถ้าปากกามันตูมไปแล้ว ช็อกเกอร์ดิน่ะ
โอ้โหไอช็อกเกอร์ไอพี่ใหญ่
โอ้ ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่วช้า
ของเตไม่เยอะมาก
โอ้โหเขาตกกันไม่ได้ตรงเนี้ยนะตู่ตกได้เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โหแล้วตัวเป็นโลเลยนะ
เนี่ยผมมีตัวตัวเนี้ยหาอะไรไม่ได้
เขาไม่ทำเอามาแล้วครับโรงงานไม่มีแล้ว
ใช่
พังก็ทิ้งแล้ว
เปลืองเปลืองมันรูด
พัน พันปลายนะตู่
โอ้โห
เปลืองมันรูดหาอะไรไม่ได้
ไป มัน
อยู่ยังไงนะ
สองรอบเลยน่าจะ
ดึงแรงด้วยนะ
สงสัยสองรอบเลย มันดึงยืด โอ้โหเยอะเลย ดึงมาเอามาปลดตรงนี้ใกล้ๆนี่
เออแล้วตู่ไปซื้อของตัวนี้มาขายไหนขายตอนเย็นน่ะ
ขายตอนเย็นครับผมสั่งให้หมดแล้วไปถึงก็ไปเอาอย่างเดียว
ที่ไหนที่ตลาดไทย
ครับ
เข้าไปไหนเข้าในตลาดสดไอ้ตรง
นั่นแหละครับผม
แต่ตรงนั้นโอ้โหหาที่จอดรถยากมาก
ผมไปซื้อกุ้งอะครับ
หาที่จอดรถยากเนาะ
ปลาอะไรเป็นรอย เหยื่อ เหยื่อหมานเนี่ย
กินยังปลาช็อกเกอร์
แต่แล้วข่าวเยอะป่ะนะตู่
ขวดเล็กอะครับ ขวดเล็กเนี่ยแบ่งประมาณสี่ส่วนนะครับใหญ่กว่าตัวนี้เอาวะ
ขวดที่นี่นะ
จะไปย่างแม่ง
ดูดู ดูดู
ขวดขวดที่ว่าขึ้นขวดอะไร
ดู ดูดู
ครับขวดเล็กอะแบ่ง
ดูตัวกับมือครับ
ประมาณสี่ โหลกว่าได้ตัวเนี้ย
โอ้โหตัวเป็นโลช็อกเกอร์ นี่ครับที่นี่เขาตกไม่ได้หรอกนะตู่ตกได้ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เออเดี๋ยวเอาไปเผาเลย
เนี่ยพูดถึงว่าว่ากลางคืนนะแม่มันลงถ้าไม่มีทางเข้า
เดี๋ยวไปผัดกะเพราเลยตัวเนี้ยผมจะเอาไปผัดกะเพราตัวเนี้ยขอผัดไปได้ถ้วยเองเลยเนี่ย
เขาบอกอร่อยไหม
ของจริงครับ
อันนี้ของจริงปลากินอีกแล้ว
มันของจริง อันนี้ของ
ถ่ายต่อเนื่องเลย
อันนี้แว้นครับ
ต่อเนื่องเลยครับสองคัน ปลาเริ่มเข้านะพอจะพอจะกลับบ้านนะปลาเริ่มเข้า
เออ
หมดเวลา
ต้องมีเวลา
ยังไม่ได้ปลดปลาครับยินต่อเนื่องอีกคันหนึ่งแล้ว เอ๊ะนั่นหลงมาปลาก็เข้าเนี่ย นั่นหลงต้องมาบ่อยๆ
โอ้แต่มามันอยู่แต่มาอยู่แล้ว อืมไม่อยากเสียไอ้ไปทำแล้วไม่อยากเสียงานเสียงานแต่มีปัญหากับผบ
ออกยากใช่ไหม
ออกยากมันมีฝาบอกว่าเนี่ยเอ้าไม่อยู่
เอ้าโหกินคันแป๊ดนะเมื่อกี้เนี่ย
ดึงวิ่ง
เนี่ยสวยแล้วไอ้ไอ้ซ็อกเกอร์ตัวเนี้ยไอ้ซ็อกเกอร์เนี่ย
ดวงไม่ดีนะมึงอ่ะ
อ่าดวงไม่ดีแล้วเพราะตัวอื่นเราจะปล่อยไง แต่ตัวนี้มันใหญ่แต่ตัวนี้มันใหญ่
ผัดกะเพรากะเพรากะเพรา
ประตูจะเอาไปผัดกะเพราครับ สวยแล้วไอ้ซ็อกเกอร์มึง
เนี่ยถ้าอิดมาคนแจ๋วเลย
อ่าไปเดี๋ยวไปดูปลาที่ได้วันนี้ ก็ ถือว่ากินไม่จัดนะครับแต่ก็ได้หลายตัวนะตะโกกไซส์สวยด้วย
เนี่ยถ้าอยู่รอบเย็นมาได้ได้ดีนี่เนี่ย
ถ้าอยู่ถึงเย็นน่าจะได้อยู่ปลา
น่าจะได้เป็นสิบ
อืม
สวยๆอยู่
นี่ครับผมผลงานปลาวันนี้ครับเป็นปลาตะโกก
ยังไม่ได้ไป
หกตัวหกเจ็ดตัวสองสี่หกตัวครับแล้วก็ ที่ใหญ่แห่งแม่น้ำน้อยนะครับปลาซ็อกเกอร์ไซโล ตัวหนึ่งครับ ก็วันนี้ตก มาถึงหมายสองโมงครับแล้วก็ตกถึงบ่ายโมงนะครับ
ทุกวัน
ครับครึ่งวัน ก็ฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
โม้อวดเขามั่ง
จะได้ไปออกหมายแล้วก็เอาผลงานมามาให้ เพื่อนๆและท่านผู้ชมรับชมกันนะครับผม
โลกดีเหมือนกันนะ เมียผมเนี่ย
มันมันต้องไอ้นี่อย่างแล้วก็ถูก
ก็วันนี้เหยื่อ
แล้วก็มีปลาม้ามั่งปลานี่มั่งแล้วก็มั่งได้ไม่ยาก
นี่ครับ ไข่เขียวมะขวิด
โอ้ตกปลาม้าอยู่ข้าวของบ้านผมไปตกแล้ว
ขนมปังลำนะครับ อ่าถือว่าได้ผลดีนะครับตกแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ปลา
ต้องต้อง
ตะโกกไซส์ใหญ่ๆ ไซส์สวยนะครับเนี่ย
เราเราก็คันเล็กตกปลาม้า อันนี้ตีสวายมั่ง ตี นี่มั่ง
โอเคครับผม
ไอ้ใกล้ๆจะเอาไปแล้วที่ผมอ่ะ บางทีผมเอาแต่คันนี้ไปอย่างเดียวเลย
น้าตู่
แปดเก้าเก้าคันสิบคัน
คันเล็ก ตกปลาม้า
น้าตู่แล้วก็น้าหลงนะครับวันนี้มาเชียร์ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ครับหมายแม่น้ำน้อยครับ
สวยสนใจมาได้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ก็ผมจะให้ดู บรรยากาศนะครับสภาพหมาย เป็นหมายหลังบ้านกำนันนะครับผม นี่ฮะ คือที่ตรงนี้เป็นที่ นักตกปลาเขามาตกกันบ่อยๆครับเขามาทำซุ้มทำอะไรกันไว้นะครับก็ ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับ เป็นหมายฟรีถ้าเรามาตกแล้วเราทิ้งขยะเรี่ยราดนะครับ เขาอาจจะปิดหมายก็ได้นะครับเพราะตรงนี้มันเป็นหลังบ้านของกำนันนะครับ ก็ เนี่ยสภาพมีซุ้มมีอะไรนั่งกัน ทำดีครับพวก นักตกปลาเขาก็ ระดมทุนกันสร้างนะครับมีห้องน้ำด้วยนะจริงๆแล้วแต่ตอนนี้ลมน่าจะพัดพังไปแล้ว
ไปเข้าทางนู้นห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำห้องน้ำต้องไปเข้าทางนู้นครับ
อย่างดีเลย ห้องน้ำอย่างดีเหมือนบ้านคนนี้
ครับ ครับหมายฟรีนะครับไม่เสียตังค์ครับตรงนี้ แต่ฝากเรื่องขยะไว้อย่างเดียวนะครับ เป็นแม่น้ำน้อยนะครับเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะนะตู่เขาเรียก
บ่อทราย
อ่าเขาเรียกบ่อทรายวัดสิงห์
อ่าบ่อทรายวัดสิงห์
ครับบ่อทรายวัดสิงห์แต่มันเป็นแม่น้ำแม่น้ำน้อยครับ
ติดกับแม่น้ำ
อ่าติดแม่น้ำแล้วทีนี้มันมันพัง มันก็เลยเป็นเวิ้ง เห็นไหมครับตรงตรงนั้นเป็นวัด
ทางเป็นครึ่งเดียวกับแม่น้ำไปแล้ว
มันก็เลยเป็นเวิ้งเซาะมาเป็นเป็นบ่อเดียวกับ เป็นกลายเป็นแม่น้ำไปแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้า เพื่อนๆมาแล้วโชคดีก็จะโชคดีเหมือนเราเนี่ยจะไม่มีผักผักจะอยู่ลอยอยู่กลางแม่น้ำ ก็ ก็ต้องมาเช็คดูครับถ้าวันไหนลมพัดเข้ามาหาตัวเราบนฝั่งเนี่ยก็ตกไม่ได้นะครับผักเยอะ โอเคครับ